เอารีวิวให้หน่อย อร่อยไหม
เร็ว
อย่าเท มันจะหก แม่จะตีน้องนะ โอเค เออ เอาออกสิ อย่าทำ เร็วๆ ดูให้ตำรวจดูก่อน เอาไปส่งตำรวจ แม่เอาลูกไปส่งตำรวจ
รถมา
ติดฟิล์มบ้าบออะไร ร้อนเหมือนเดิม ตะวันสตรอเบอรี่ คิงเกิล คิงเกิล ขนมแซ่บบ่แซ่บ มันยังมัก แซ่บบ่ ใบข้าว ลูกแซ่บหรือเปล่า
แซ่บ
โอ้ แซ่บ แซ่บหลายบ่
แซ่บ
แซ่บแฮงเลยติ อย่าเอาเท้าไปดิ พวงมาลัย เดี๋ยว โนโน เดี๋ยวตำรวจมาจับ เดี๋ยวแม่โทรเรียกตำรวจก่อนนะ พูดไม่รู้เรื่อง โทรเรียกตำรวจมาจับเด็กน้อยนะ ถ้ามันหกมานะ แม่จะตีน้องปัวๆ เลยนะ บ่ย้านแม่นบ่ ย้านก็อย่าเฮ็ด
นี่ไง
นี่ไงก็เอาออกมากินทีละชิ้นนั่นตั๊ว เออ เออ คิงเกิล คิงเกิล อย่าเล่น เอาเก็บไว้ ยังสิมาสอนความอีก เปื้อนเบิดกระโปรงน่ะ ขาดคอเลย ล้างมือไป ดูดนิ้วคักแน่ปานนั้น เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ กินดีๆ บ๊ายบายก่อน